ห้างเซ็นทรัล ในเครือเซ็นทรัล รีเทล ร่วมฉลองตรุษจีนมหามงคล เชิญลูกค้าร่วมโอบความสุข รับความมั่งคั่งตลอดปี พร้อมเติมเต็มความสุขด้วยคอนเสิร์ตสุดเอ็กซ์คลูซีฟ เจ-เจตริน และเจ้านาย-จินเจษฎ์ ในแคมเปญ The Great Chinese New Year 2025 บรรยากาศแห่งความสุขในเทศกาลมหามงคลตรุษจีนปีมะเส็ง เริ่มทวีความสดใสและมีชีวิตชีวามากขึ้น ก่อนถึงวันตรุษจีนวันที่ 29 มกราคมนี้ ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลรีเทล จึงขอเชิญชวนลูกค้ามาสัมผัสวัฒนธรรมไทยจีน และเสริมสิริมงคลเดินหน้าต้นปีใหม่ไปกับแคมเปญ The Great Chinese New Year 2025 โดยรังสรรค์หลากหลายกิจกรรมสุดเอ็กซ์คลูซีฟ ทั้งเวิร์กช็อปเสริมสิริมงคลออกแบบเฉพาะคุณ การแสดงโชว์เชิดสิงโตอย่างยิ่งใหญ่ที่ห้างเซ็นทรัลทุกสาขา และคอนเสิร์ต Meet and Greet กับศิลปินดัง และอิ่มเอมกับเมนูอาหารฉลองตรุษจีนรสเลิศ พร้อมโอบรับความสุข รับความมั่งคั่งตลอดปี ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ห้างเซ็นทรัลทุกสาขา